สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาเที่ยวบ้านไม้ชายเลนนะครับ ตอนนี้เช้านี้เดี๋ยวเรากำลังจะเราเช็คเอาท์แล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับ แต่ว่าเนี่ยหน้าบ้านพักเราเนี่ย เรามี ต้นแสมอยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่มากเลย เมื่อวานเนี้ย เอ่อทางรีสอร์ทก็พาไปเที่ยว ชายที่ชายเลนใช่ไหมฮะบริเวณโซนป่าชายเลน เราเห็นต้นแสมเยอะมากเลย ต้นแสมต้นกงกลางแต่มันมันระยะไกลอ่ะเรือเราไม่ได้เข้าไปจอดที่โคนต้นอ่ะ เราก็เลยได้ภาพระยะไกลวันนี้ พอดีหน้าห้องพักกุหลาบของเราเนี่ย ทางรีสอร์ทเขาปลูกต้นแสมไว้สองต้นต้นใหญ่เลยเป็นไม้ร่มเงานะ เราก็เลยเอ้ยนี่ได้สัมผัสต้นแสม ตัวเป็นๆใกล้ๆดูกันจะๆก็เลยจับภาพมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่านี่คือดอกแสม ต้องซูมหน่อยไหมเนี่ย มันเล็กนะครับทุกคนต้องซูมหน่อย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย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 อยู่ไหนเอ่ยนะ ซูมแล้วหาไม่เจอนี่ดอกแสมนี่นะครับ อันนี้คือดอกแสม นะครับ เนี่ยดอกแสมนี่ขึ้นเป็นช่อช่อช่อนี่นะครับนี่นะฮะ นี่คือดอกแสม แล้วก็นั่นคือผลของเขา เห็นไหมครับ ผลของเขานี่ยังเขียวๆอยู่นะน่าจะยังไม่สุกเต็มที่และนี่แหละครับที่เป็นอาหารของลิงแสมที่เมื่อวานนี้ถามโชเฟอร์ คนขับเรือนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าลิง ลิงแสมในป่าชายเลนเนี่ยเขากินอะไรก็ถามเขาเขาบอกว่า เขาก็จะกินพวกลูกแสมนี่แหละครับ เนี่ย เนี่ยกินพวกลูกแสมในป่านี่แหละ ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นผลไม้อ่ะ พอลูกแสมมันสุกอ่ะแล้วก็นอกจากกินลูกแสมแล้วก็กินพวกสัตว์ทะเลเล็กๆนะฮะ พวกกุ้งหอยปูปลาที่เขาจะหาได้ในบริเวณป่าชายเลนเนี่ยนะครับ นี่คือลูกแสมนะฮะ ลูกแสมดอกแสมเออนี่ต้นนี้เตี้ยหน่อย กิ่งนี้เตี้ยนะฮะนี่เลยเดี๋ยวซูมชัดๆหน่อย นี่ นี่คือดอกแสม เนี่ยดอกแสมดอกเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เออก็น่ารักดีนะฮะดอกเล็กๆเนี่ย เนี่ย ดอกเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วก็พอเขาติดติดฝักติดผลก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่เลย นี่เลยลูกแสมนะครับอ่ะ เราดูดอกดูผลแล้วนะครับ ดูใบนะฮะใบเราก็เห็นแล้วนะครับใบ เนี่ย ใบแสมนะเราก็เห็นกันแล้วเนาะใบมันจะเป็นใบที่เล็กแล้วก็สีเขียวเขียวอมเทาออกออกในลักษณะอ่อนนะฮะแต่ถ้าเป็นโกงกลางจะเข้มและใบใหญ่กว่าทีนี้เรามาดูกิ่งก้านของเขานะครับ ดูกันใกล้ๆนี่ นี่เลย นี่เลยคือกิ่งก้านต้นใบของเขานะครับ เป็นไม้ที่ใหญ่พอๆกับต้นไทรนะครับ แต่ว่ารากเขาจะไม่ไม่ไม่เกะกะชอนชัยเหมือนต้นไทรนะครับ นี่คือบริเวณโคนต้นของเขา นี่ ดูด้านนี้เลย จะได้ไม่ย้อนแสง นี่ นี่เลยหมุนมาด้าน ด้านทิศตะวันออกนี่แสงเข้าพอดี อ่ะ แต่ว่าโคนต้นเขาเอา อ่าฟิโลเดนดอนหน้าวัวมา อ่า มาลงไว้ที่โคนต้น ก็เลยเห็นโคนไม่ถึงดิน ก็โอเคเนี่ยฮะ เห็นลักษณะต้นเขาเป็นนี้นะครับ ทรงต้น นะฮะ ทรงต้นเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ ที่เมื่อวานเรา ไปเที่ยวที่ตรงบริเวณป่าชายเลน โอ้โห ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก แต่เนี่ย ต้นนี้ยังขนาดกลางอยู่ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่อยู่หน้าบ้านพัก ที่เราพักพอดีนะครับ นี่เห็นไหมสูงใหญ่มากครับ อ่าเดี๋ยวซูมเอาออกไปสิ ซูมเอาออกไป เห็นไหมครับ นี่คือซูมเอาออกมาแล้วนะครับ นี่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 เต็มต้นนะฮะ เต็มต้นประมาณนี้เลย เขามีสองต้นคู่กันนะ แต่ต้นนี้จะมีสองก้าน เดี๋ยววนมาด้านนี้ มันจะย้อนแสงหน่อย แต่ว่าจะให้ดูยันโคนเลย นะ ถึงโคนเลยนี่ครับ ถึงโคนเลย โคนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อยู่กับดินเลย นะครับ นะฮะ โคนก็ไม่ได้มีรากอะไรเกะกะนะครับ นะฮะ เออ ก็เหมาะนะที่ปลูกไว้เป็นไม้ร่มเงาอ่ะ เนี่ยไม้ร่มเงาในพื้นที่บริเวณดินเค็มชายทะเลนี่นะครับ นี่ แหวกให้ดูแหวกให้ดู เนี่ยโคนต้นเขาก็มีแค่นี้ นะฮะ ไม่รกไม่อะไรนะครับ นี่ฮะ นี่แหละครับคือต้นแสม ถ้ามันขึ้นอยู่บริเวณริมน้ำป่าชายเลนก็จะมีปูแสมมาเกาะมั้ง ที่ว่าปูแสมชอบเกาะต้นแสม ลิงแสมก็ชอบอยู่กับต้นแสมกินลูกแสม อ่ะนี่คือ ต้นแสมของจริง นะครับ หลายท่านอาจจะอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดในโซนภาคกลางภาคเหนือก็ตามที มันไม่มีต้นแสมให้เห็นน่ะ เพราะฉะนั้น ทุกท่านก็อาจจะไม่รู้จักไม่เคยเห็นต้นแสม แต่วันนี้ได้เจอของจริงแล้วครับ นี่หน้าห้องพักของเราเลย เห็นแล้วก็อืมเดี๋ยวต้องทำคลิปเก็บไปให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ เราจะได้รู้จักว่าเออนี่คือต้นแสมนะ ปูแสมลิงแสมมาจากต้นนี้มั้งนะฮะ น่าจะมี ที่มาจากต้นแสมนี่เอง นะฮะ ลิงแสมก็เพราะเขาชอบกิน ฝักแสม นะฮะ นี่ ปูแสมก็คือเขาชอบเกาะอยู่จับโคนต้นแสม บริเวณป่าชายเลน นะฮะ อันนี้ฝักแสม ฝักแสมแล้วก็มาดอกแสม ของจริง นะฮะ ที่ เอ่อคนบน พื้นราบภาคกลางภาคเหนืออาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอเพราะว่า <laughs> ของเราเนี่ยเป็นจะเป็นพื้นที่ดินแห้งๆเป็นภูเขาซะมากกว่าและต้นแสมเนี่ยเขาจะ ประเภทชอบดินเค็ม นะครับ นี่นะครับ นี่คือดอกแสมนะครับนอกจากลิงแสมกับปูแสมแล้วยังมีมดด้วยนะเนี่ย คงแต่คงไม่ใช่มดแสมนะ คงจะเป็นมดธรรมดา <laughs> มันอยู่กับดอกแสม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ช่องตามใจฉันของเรานะครับขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ